Tubby, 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 tubby.
โอเค one second เจเดี๋ยวนะลูก สวัสดีค่ะพี่น้องวันนี้มาพบกับช่องแม่เศรษฐีต่างแดนบ่เคยไลฟ์สดจักเทื่อก็เลยลองเบิ่งหั้นนะค่ะ แต่ว่าอันมื้อนี้แถวหม้องแม่เศรษฐีอยู่นี่ snow บ่ตกจักเทื่ออันที่นี่ปีนี้เป็นปีแรกที่ snow สิตกเดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง snow นะคะ อันบ่เคยบ่แม่นปีนี้ปีแรกเพราะว่าเว้าผิดขอโทษค่ะ ปีนี้ฮอก็มี snow ลงเทื่อแรกเพราะว่าแถวหม้องแม่เศรษฐีอยู่นี่มัน snow บ่ค่อยตกนะคะลางเทื่อก็มีปีละสองเทื่อเนาะจักสิเว้าอิหยังเนาะพี่น้องมันก็ตื่นๆเต้นๆเพราะว่ามันเป็นเทื่อแรกไลฟ์สด <laughs> เจสันมาสวัสดีครับหน่อยลูก
สวัสดีครับ
ไม่เห็นลูกมาทางนี้สิ <laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
หนูทำอะไรลูก
We building a snowman.
ขี่
But haven't finished it yet.
ไม่เสร็จ ยังไม่เสร็จครับผม หนูปั้นตุ๊กตาหิมะ snowman ตุ๊กตาหิมะ ไหนพูดสิ
ครับ
ตุ๊กตาหิมะครับ นั่งข้างเตาผิงพี่น้องมันหนาวหลายมื้อนี้อุ้ยหนาวหนาวเสียนเต็มจอหรือหนอกจ๋าหรือว่าเฮ็ดแบบนี้บ่พี่น้องแบบใดมันจั่งซี้บ่มันจั่งใดโอ้ยบ่เป็นดอกเด้อนี่จั่งซี้บ่ <laughs> ก็บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อแหมแม่นบ่เขาเอิ้นว่าอิหยังเบิ่งเบิ่งพี่น้องเดี๋ยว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 เทื่อนี้เฮ็ดแบบนี้ซะก่อน <laughs> หนาว หนาวหลาย หนาวไหมลูกวันเนี้ย
No ครับ
หนาวนิดหน่อยเหรอ
No ครับ
อืมหืมพอไอหนาว เสร็จหยังเนาะพี่น้องจักหน่อยสิเฮ็ดแนวกินมันหนาวสิเฮ็ดหยังบ่สิเฮ็ดต้มยำโอ้ย ขานั่งผิงไฟอยู่แนวนี่ <laughs> มาหอมก่อนอุ้ยหอมจังลูกไข่ว่านี่วะ โอเค เดี๋ยว แม่สิลองออกเบิ่งจักเขาเฮ็ดออกจั่งใดล่ะพี่น้อง เฮ็ดจั่งใดเนาะบาดนี้ลืม ไหนแม่ดูแม่ดู เดี๋ยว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  เออ How I stop live บัดนี้
Hello.
โอเค Say bye bye.
Bye.
สวัสดีครับ พัทัสโอเคลูก
Oh.